สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาดูย่าพาทำอะไร
ปลาพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอะไรกิน เฮ็ดอะไรกินเยอะอย่างนี้
ปิ้งปลาแล้วก็ กุ้ง
ฟาดบึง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 
กุ้งก็ได้
ปลาไปสอนมือนี่บ่เบ๊ะ
เออ
กับกุ้งเลยค่ะเบิ่งเนี่ยไปสอนบ้านไหน
กุ้งอีหยังทำมากระดอกกระเดียใช่เนาะ
คุณน่ะ อันนี้ก็แม่นอันนี้มือใด
บันนอนกับแม่นั่นแหละเมื่อนี้ละอีแค่ไปใส่ของฟิตไว้
ฟาด จักบาทค่าไปสอน
ทราบอ่ะ
เบิ่ง
<laughs>
อยู่ในหม้อครึ่งหม้อ
เออ
ครึ่งหม้อ
สีเที่ยงแล้วที่เบียไปมัตวัดเนาะ
ค่าสอน20 บาท
เออ
ที่ลึกตามกินแซ่บๆคุณน่ะเบิ้งเบิ้งปิ้งปลาพร้อม
พาลุงน้ำหลัง แต่ว่าพอตู้แล้วจะให้ตำเลยเรียกว่าสิขัว
เออตำกิน ขัวน้ำตำน้ำไง
ตำยังแม่
กุ้ง
กุ้งมาพวกนี้นี่
ตำยัง เอามาขอไปโซ่ฝีมือก็ได้
เฮ็ดมาตำบัดละกินเนี่ยเราอยากกัน
เออเออเออจะตำมือนั้นเป็นยังไงบุเนี่ย
เออเอา
เดี๋ยวให้เอาข้าวคั่วบ่มีเลยข้าวคั่วบ่มีคั่วข้าวน่ะ
ใส่น้ำหลายโพดบ่ ปิ้งปลาก่อนจังขัว
อันนี้อี พวกสอนเนาะ
ไปห้ามน้ำไปสิเบิ่งต่อดอก ปิ้งปลาสุกสิขัวเข้าใหม่
ไปอาบน้ำเลย
ไปอาบเลย
มาละ
จะได้ไปอาบ
เบ๊ะ
พอท่านได้อาบน้ำเดียว
ไปอาบเลย เออเออไปห้ามน้ำไป
มาหอก็จัดการเลือกกุ้ง
อืม ขัวข้าวคั่วอีกคนเด้อค่ะ สิตำกุ้งข้าวคั่วเบิดอีกแล้วตำกุ้งดุโพด สองมือขัวเทื่อนึงมันจังหอม ตำกุ้งสดสด ขัวจนหมดแล้วค่ะ จนแดงคักๆหมดแล้ว
ต้นหอม ซอยหอมใส่จานแล้วก็คือผ่านแล้ว
ฝีมือป้าออนเด้อค่ะเด้อมือนี้เด้อป้าออนสิตำกุ้งเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งแหน่ นี่ข้าวคั่วก็ตำใหม่ๆหอมๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันแล้วพอละ
อืม เออ
ว่าหน้าตาสิเป็นจังไดเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวกุ้งสิใหม่ก่อนโอ้
เออ ไปคั่วกุ้งก่อน
ไฟแห้ง เบิ่งเนี่ยค่ะ กุ้ง พี่ลึกพี่ลือ อันนี้คั่วไว้นะคะ แม่ใส่รสดีเรียบร้อย ตำส่วนหนึ่งขัวพร้อมส่วนหนึ่ง ไฟลุกบึมบึม เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เบิ่งเบิ่งหน้าตาดีดี สุดยอดเลยตำกุ้งป้าอ่อน
อืมแซ่บ
ใส่มะกอก3 หน่วย
ใส่มะกอก3 หน่วย
เอาลงนี่ป่ะเนี่ย
อืม เอาลงใส่จานนี่แหละ
เออเอาลงใส่จานนี่ละ คั่วกระจืนเนี่ยจักหน่อย
แต่ก็บ่เป็นหยัง
ยกโคกเลย เอาเออเอาตักใส่เออพุ่นละ
บ่ แซ่บแซ่บ
ค่ะใส่โคกไปก็ได้ ไปตักเอา เอาออกไปก็ได้
บัดละอีหลาจังตักเอาเด้อ
เออเออ
เอามาให้ FC เพิ่นเบิ่งเท่ากันพุ่นน่ะ
ป้าสุดยอดเลย
เต็มจานเลยพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
ฝีมือเชฟป้าออนนะคะ
นี่แซ่บนี่มึงดูพุ่น
สุดยอดสุดยอด
แซ่บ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 
เดี๋ยวล้างผักใส่อันนี้กันโอเค พร้อมเสิร์ฟนะคะ ปู่ผ่องหิวข้าวนะคะ ตอนนี้
เออ
ไปหาหมอมาเมื่อนี่หิวข้าวแห้งว่าสันเบว่า ฝ้าวเฮ็ดไปปันโพกิน
สรุปไปหาหมอนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ไปหาหมอ เออ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ตำกุ้งฝีมือป้าอ่อน แจ่วบองซื้อมากินเลยปิ้งปลาตำกุ้งโอ้ยขั่วกุ้งด้วยนี่
เอ้า ออกข้างหน้าไก่น่ะ
ผักเนาะ เอาอยู่บ่
ถามว่ากินโหลดเบะอิ่มนะ
โพเจ้าหายไปใส่เมื่อเช้านี่
เอ้าไปหาหมอ
ข่อยว่าแล้ว เจ้าบ่
รถบักกล้าไปก็ตีหามันปึ้งปังปึ้งปังห่วย
เจ้าไปน้ำโดยสารเพิ่นบ่
บ่แล้วไปมอเตอร์ไซค์
พิมพ์ไทย เออ ไปบ่ทันเขาเจ้าบ่เรื่องใด
บ่ได้นัดเขาเขาก็บ่มา
ข่อยคิดว่าเจ้าสิไปโดยสารน้ำไอ้น้ำลุงกา
ก็เลย บอกอีเบะอยู่นอน
บ่ทันเขาก็เลยไปมอเตอร์ไซค์เลย
ไปน้ำมูรถ
เขาเจ้าไปแต่เช้าเนาะ
มูเขาจะไปแล้วไป
เออเออ โพ
แล้วเด็กก็ไปสวย
โพแล้วแต่เที่ยงบ่
ไปหาโมง
แล้วนะ
4 โมงกว่าแล้ว
เออ พอของเจ้าบ่ได้ไปห้องฉุกเฉินแม่นบ่ล่ะงวดนี้ปกติอยู่เนาะเออเออ
บ่
ความดันความหยังปกติเบิดอยู่ ได้ยามาคือเก่าบ่
บ่เป็นหลายขนาด3 เดือนแล้วมั้ง
แฮงหลายกว่าเก่าบัดนี้เออ
มันทดสอบแล้ว
เขานัดอีกเดือนใดพฤษภา
ตัดบ่ให้เบิ่ง
เออ
แล้วก็ได้หนังสือนี่
มันหัน
ก็ตามเราจำได้อยู่เมื่อนะเราถามข่อยก็ว่าวันที่8เเราก็ไปเลย
ไปทั่วแน่
อืมอืม
เบาเสียนแน่
อืม เบะจำเบิ่งแม่แจ้วเนี่ยข่อยซื้อมาแจ่วบองแซ่บๆมันสุกเพิ่นเฮ็ดแบบสุกแล้ว นัวดีปลาแดกมันนัว จำกับปิ้งปลา เบะ ไปเที่ยวบ่ปีนี้
ไป
ไปเที่ยวไส
เที่ยวใส่กับไปตัวพาไปใส่กับไป
โอเค
ไปงานถาดงานหยัง
เออเออถ้ามีงานธาตุพนมเดี๋ยวสิพาไปเด้อ
ห้วย นี่ไปหลายเลย
ต้องเตรียมของพร้อมได้พาไปค้างคืนได้บ่ได้พาไปกลับเด้
บ่ ข้างกับข้าง
เออพาไปนอนโรงแรมพุ่นตั่วเนาะ
ไปเที่ยวเนาะ ความฟังเล่า
บ่ได้ให้เคี่ยวหมากได้ไปนอนโรงแรมน่ะยาย
อ้าวก็บ่ได้เลยเนาะต้องนอนอยู่ น้ำเลาะถาดนั่นแหละ
มุ้ยไปสิไปนอนน้ำรอธาตุเว้าไปเนาะ
ห้วย
ระดับได้แล้วเฮาสิไปนอนอยู่ในแถวธาตุบ่ได้เดี๋ยวพานอนโรงแรมหรูๆเด้อ
โอ้ยก็เกี่ยวคือเก่า
บ่แต่ว่าเขาบ่ให้เคี่ยวหมากแค่นั้นล่ะบ่ต้องห่อไปดอก โอเคอยู่บ่
โอ้ โอ้ยบ่โอเคแล้วก็บอกว่าให้ห่อข้าวหมากบ่ไปจัด
ฮะ โอ้ย
เออ บ่ให้เคี่ยวแต่ในโรงแรมบัดออกมาเคี่ยวตัวสิบ่ให้ถือ
เจ้าสิไปเคี่ยวอยู่ไสเอาถ้าอยู่ในห้องก็บ่ให้เคี่ยว
ก็บ่เคี่ยวหัวมาแล้ว
บ่ย้านที่นอนเขาเปื้อนเนาะ
ก็ซ่องพายไปนำบ่ให้พายบ่ได้บ่ไป
อืม เจ้าก็ออกมาเคี่ยวหน้าห้องก็ได้
เออก็จังว่าหั่นล่ะ
เออเขาบ่ให้เคี่ยวในห้องเจ้าก็มานั่งเคี่ยวอยู่หน้าห้องเด้อ
กระป๋อง เออ รู้จักอยู่ดอกเว้ย
โอเคเดี๋ยวสิเคลียร์คิวงานก่อน
อืม
สิพาไปเที่ยวบอกอีโพพร้อม
อืม แล้วสิไปอยู่บ่เท่าอันจักแล้วแหละ
ไปอีโพเลยอยากไป
ละมักไป
แล้วมักไปเที่ยว บ่ได้หยังก็ได้มันเผาหิวกลับมาแค่นั้นละ
เนาะ
เออเปิดหูเปิดตาเนาะ
อืม
สิอยู่ยังอดอู้แท้อยู่ในเฮือนนี่ ป้าออนเฝ้าเฮือนเด้อ
ไม่
ไปนำอยู่บ่
จะไปน้ำอยู่ได้เหยเห็นว่ากันนะ
บ่เอาไปก็ไปซั่นปิดเฮือนปิดซานเด้อ
เพิ่งมาก็อยากไปเที่ยวมันอยู่ได้เนาะไปเฮ็ดบุญเนาะแม่เนาะ
เออเออเออ
ไปส่วนไปแต่จอยนำแล้วไป
ไปไหว้ไปกราบพระธาตุน่ะนะคุณแหม่มเราไปขอพรน้ำเพิ่นน่ะนะ
อ่า อ่า พระธาตุพนม
แมน
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งนี่แหละเนาะคุณย่าพา
ไม่
โอเค
อีเบไปเที่ยว 7 8
78หยัง
วัดมีธาตุพนมเนี่ย
78วัดบ่เออเออเออ
ครูบากอบได้พาไป
เออเออเอาเดี๋ยวสิพาไป
จนว่าไปตี 2เลย
เคลียร์คิวเจ้าของเด้อ
มันพาไปไหว้ตั้งแต่สกลไป
เออเออ เอาบัด
มองได้วัดมีธาตุพนมเพิ่นก็พาไปไหว้ไปกราบ
จังว่ากันสิพาไปสิพาไปรับปาก
ฮอด
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะ เอาปิดคลิปให้นะยาย
หืม
ปิดคลิปให้แหน่
ปิดจังไดเฮ็ดบ่เป็น
เอาเว้าได้แม่สำหรับคลิปนี้
ฮะ เอา
อิหยัง
สำหรับคลิปนี้
เออ
อีหยังมันนี่สอบว่าจังไดบัดนี้โอ๊ยเว้าบ่เป็นอีหล่ะ
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เออขอจบเพียงแค่นี้นะคะ <laughs> โอ้ยยายก็เว้าบ่เป็นเนาะเออตายแล้วพอ FC
โอ้ยเป็น YouTube
ตั้งใจ
เขาเจ้า
เนี่ย
ไหม
ฮะ
ตั้งใจไหมว่าไหม
ฮะ
ว่าไหม
สำหรับคลิปนี้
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 ขอจบเพียงเท่านี้
ขอจบ เพียงแค่นี้นะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
เอาจ้ายังจะว่าแม่
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอคลิปใหม่ข้างหน้า
สวัสดีจ้าเอาสวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ว่าสิ
ย่าก็เว้าบ่เป็นฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
ฝาก
FC เอ้ย
เสียเงินไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
เสียเงินไปเฮ็ดหยัง
ห่วย เอาไป ทำบุญน่ะตัวเงินก็ได้
บ่
อ่าซื้อกินซื้ออยากก็ทำบุญไปนำล่ะ
โอเค เออฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเพื่ออันยามพาสิได้เงินมาซื้อข้าวหมากเคี้ยว
เอ อ โอ้ย นักว่าหั่นล่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานว่าซั่น
นักว่ามีแต่ทำบุญทำทาน
โอเค
ไปไสก็มีแต่ปอนน่ะ
เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นางเอกของช่องด้วยนะคะพระเอกขึ้นไปนอนแล้วนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะพระเอก สวัสดีค่ะ
อีนี่จะมันบอกว่าเป็นอีหลี